นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
ในปัจจุบันนี้ราคาน้ำมันเชื้อเพลิงนั้นเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง ดังนั้นเชื่อว่าหลายคนก็ต้องอยากที่จะหารถรุ่นใหม่ๆที่มีระบบการประหยัดน้ำมันให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ และหนึ่งในระบบที่ช่วยให้รถยนต์ของเราประหยัดน้ำมันได้ดีนั่นก็คือ ระบบดับเครื่องยนต์อัตโนมัติ หรือ Idling Stop ซึ่งระบบนี้จะทำงานเมื่อรถจอดนิ่งหรือติดไฟแดงแค่นั้นเอง หลายๆคนอาจเคยสงสัยและตั้งคำถามว่า ระบบดับเครื่องยนต์อัตโนมัติประหยัดน้ำมันได้จริงหรือไม่ แล้วประหยัดน้ำมันได้มากน้อยเพียงใด วันนี้ Car of Know จะพาเพื่อนๆไปค้นหาคำตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้กันครับ ผลจากศูนย์วิจัยและพัฒนารถยนต์ในประเทศจีนได้ระบุว่า เทคโนโลยีระบบ Idling Stop หรือ Auto Start Stop Eco Start Stop และ i-stop สามารถช่วยให้รถยนต์ประหยัดน้ำมันได้ถึง เจ็ดถึงยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ขึ้นอยู่กับสภาพการใช้งานของแต่ละบุคคลด้วย แม้กระทั่งบริษัท Bosch ที่เป็นซัพพลายเออร์ชื่อดังในประเทศเยอรมนี ยังระบุว่าเทคโนโลยีระบบ Idling Stop ยังสามารถช่วยประหยัดน้ำมันได้ถึง แปดถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังช่วยลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ลงได้ประมาณ สิบห้ากรัมต่อกิโลเมตรอีกด้วย ซึ่งเทคโนโลยี Stop Start จะช่วยประหยัดน้ำมันให้เราได้ เพราะเนื่องจากระบบการทำงานนี้จะทำหน้าที่ตัดหัวจ่ายน้ำมันทันทีเมื่อรถยนต์หยุดนิ่ง หรือจอดติดไฟแดง โดยที่เครื่องยนต์ยังคงร้อนอยู่ ทำให้การจ่ายน้ำมันอยู่ในระดับปกติ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับการจอดรถไว้เฉยๆ และสตาร์ทเครื่องยนต์ในช่วงที่เครื่องยนต์เย็นอยู่ อัตราการกินน้ำมันเชื้อเพลิงจะมากกว่า เพราะอยู่ในช่วงกำลังวอร์มเครื่องยนต์อยู่ แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่า ระบบนี้อาจจะมีเฉพาะในรถยนต์รุ่นใหม่ๆเท่านั้น เพราะนี่ก็เป็นอีกระบบหนึ่งที่เป็นจุดขายรถของรถแต่ละค่ายครับ